วิธีดึงรูปจากสไลด์ของ Microsoft Office แบบง่ายๆ ให้ได้ไฟล์ต้นฉบับ ซึ่งผมได้เตรียมไฟล์มาแล้วนะครับ ในไฟล์สไลด์ก็จะมีรูปค่อนข้างเยอะเลยนะ วิธีทำก่อนอื่นเราจะทำให้ไฟล์โชว์นามสกุลไฟล์ก่อนนะครับ โดยการกดไปที่ View ครับ และเลื่อนลงมาตรงคำว่า Show กดตรงนี้ครับ File Name Extension ตรงนี้นะสำหรับ Windows สิบ นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพโชว์ขึ้นมานะว่าต้องทำแบบไหนเนาะ เมื่อเราโชว์นามสกุลไฟล์แล้วเนี่ย สังเกตว่าไฟล์สไลด์ก็จะเป็น .pptx นะ ผมจะเปลี่ยนนามสกุลไฟล์ตัวนี้เนี่ยให้เป็น .zip นะครับ ก็คือ .zip แบบนี้ และกด enter จากนั้นกด yes ครับผม ต่อไปเนี่ยก็จะทำการแตกไฟล์นะครับ โดยใช้โปรแกรมแตกไฟล์พวก WinRAR หรือว่า Zip หรือโปรแกรมแตกไฟล์อื่นๆได้เลยนะครับ ผมก็จะทำการกดคลิกขวาและเลือก WinRAR นะครับ ผมจะใช้เป็นโปรแกรม WinRAR นะ แล้วก็เลือก Extract to Slide นะครับ เราก็จะได้โฟลเดอร์มาแบบนี้นะครับ ก็กดเข้าไปและเลือกโฟลเดอร์ พี พี ที ครับ เลือกโฟลเดอร์ Media ไฟล์ภาพทุกภาพก็จะรวมอยู่ในนี้เลยนะ ซึ่งเราจะได้ไฟล์ต้นฉบับแบบไม่เสียคุณภาพเลย ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ และกดปุ่มกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ